ท้าลิขิตพลิกโชคชะตา ตอนที่สิบห้า แพะดำตัวหนึ่ง เฉินฉางเซิงเวลาเดินมีจุดเด่น จุดเด่นที่ว่าก็คือไม่มีจุดเด่น ยามเดินหัวเข่ายกขึ้นสูง เท้าก้าวยาวอย่างยิ่ง สายตามองตรง สามารถมองไปยังที่ไกลๆ และก็สามารถมองเห็นพื้นที่ตรงหน้า หน้าอกตั้งตรง ดูตระหง่านอย่างไม่ได้ตั้งใจ เหมือนต้นสนอย่างเป็นธรรมชาติ ผมสีดำมัดรวบอย่างแน่นหนา ไม่ได้หวีมวยผมแบบเต๋า เพียงแค่ใช้ผ้ามัด ดูเอาจริงเอาจัง เสื้อผ้าของเขารูปแบบธรรมดา มองดูไม่รู้ว่าสีเดิมคืออะไร ด้วยซักมาหลายครั้งจนซีดขาว สะอาดสะอ้าน แม้แต่ด้านบนของรองเท้า ก็ไม่มีคราบสกปรกเลยสักนิด พิถีพิถันอย่างยิ่ง เขาเดินไปตามทาง กระบี่สั้นที่ผูกติดกับเอว กวัดแกว่งเบาๆ กระบี่เล่มนั้นก็ธรรมดาอย่างยิ่ง ก่อนหน้าวันนี้เขาเอากระบี่สั้นไว้ที่โรงเตี๊ยม นี่เป็นวันแรกที่พกไว้ข้างกาย กระบี่สั้นที่ธรรมดาเป็นตัวแทนของความไม่ธรรมดา หลังจากสนทนากับหญิงรับใช้อาวุโสคนนั้น ถ้าหากว่าจวนขุนพลเทพตงอี่อยากจะทำอะไรกับเขาจริงๆ อย่างน้อยก็ยังมีกระบี่เล่มนี้ไว้รับมือ เพียงแค่กระบี่สั้นก็เหมือนกับตัวเขา นั่นก็คือปกติธรรมดา ยากที่ผู้คนจะให้ความสนใจ เทียบไม่ได้แม้สักกะพีกกับยอดศาสตราอย่างเช่น น้ำค้างพรหม สองสะบั้น และเกล็ดย้อน แม้แต่อาวุธที่พกติดเอวของผู้คนเดินไปเดินมาในเมืองหลวงนี้ ก็ยังยากจะเปรียบ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะช่วยอะไรเขาได้ ด้านนอกของโรงเตี๊ยม เขาไม่แปลกใจที่มองเห็นรถม้าของจวนขุนพลเทพตงอี่คันนั้น ดวงอาทิตย์ที่เพิ่งโผล่พ้นขอบฟ้าส่องแสงรุ่งโรจน์ สัญลักษณ์สายเลือดหงส์สีเข้มบนเพลารถม้าเปลี่ยนเป็นชัดเจนอย่างยิ่ง กระทั่งราวกับกำลังแผดเผาก็ไม่ปาน ม้าศึกตัวนั้นมีสายเลือดของอาชาเขาเดียวอันล้ำเลิศ มันยกหัวขึ้นอย่างอวดดี จ้องมองเขาจากตำแหน่งที่สูงกว่า ขณะที่เดินผ่านรถม้าคันนั้น เขาเอามือกุมด้ามของกระบี่สั้นไว้ ผ่านไปชั่วครู่ถึงปล่อยมือออก หยุดเดินตรงด้านนอกหน้าต่างรถม้าโค้งคำนับเงียบๆครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นเดินมุ่งไปข้างหน้าต่อ เดินรับแสงอาทิตย์ที่เพิ่งพ้นขอบฟ้า หน้าต่างรถม้าเปิดออก หญิงรับใช้อาวุโสจ้องมองแสงอาทิตย์ยามเช้าที่ส่องกระทบร่างเด็กหนุ่มจนทิ้งเงายาวไว้เบื้องหลัง ความรู้สึกสับสน เฉินฉางเซิงมุ่งหน้าไปยังสำนักอันดับที่สองโดยไล่จากท้ายสุดในตาในใบรายชื่อ มาตั้งอยู่ที่ตรอกไปฮวา เขาใช้เวลายาวนานกว่าจะเดินมาถึง แต่แล้วเขาก็ต้องตกตะลึง นึกไม่ถึงว่าที่แห่งนี้จะใกล้กับพระราชวังเช่นนี้ แม้ยืนอยู่ตรงทางเข้าตรอกก็สามารถมองเห็นสิ่งปลูกสร้างที่ตั้งตระหง่านสูงเด่นได้อย่างชัดเจน ราวกับว่าได้กลิ่นประวัติศาสตร์ของราชวงศ์ก็มิปาน ขณะเดินเข้าไปในตรอกไปฮวา ความฉงนภายในใจของเขายิ่งยิ่งมียิ่งมากขึ้น ช่างเป็นสถานที่ที่อยู่ติดกับพระราชวังอะไรเช่นนี้ คาดไม่ถึงว่าจะมีสำนักหนึ่งซ่อนอยู่ แต่เพราะเหตุใดถึงได้เงียบเชียบเช่นนี้เล่า ในที่สุดก็มาถึงท้ายตรอก เขามองเห็นประตูใหญ่ของสำนัก กำแพงหินด้านข้างปกคลุมไปด้วยไม้เลื้อย แสงอาทิตย์ที่ส่องเข้ามาในตรอกทิ้งลวดลายลงบนกำแพงและประตู สำนักแห่งนี้ไม่มีป้ายชื่อ อืม คือที่นี่ใช่หรือไม่ เขาอยากจะถามไถ่ดู แต่ตรอกแห่งนี้ช่างเงียบเชียบ ไม่เหมือนสำนักเทียนเต้าหรือสำนักใจซิ่ง ที่ข้างนอกประตูคึกคักอย่างยิ่ง เขายืนอยู่ครึ่งค่อนวัน ไม่มีผู้ใดผ่านมา ชัดเจนยิ่งว่ามีเพียงประตูสำนักที่ทรุดโทรมคอยอยู่เป็นเพื่อนเขาเงียบๆ ทั้งที่อยู่ใกล้พระราชวังอันทรงคุณค่า แต่ราวกับว่าเป็นสร้างปรักหักพังไม่มีผู้ใดมาไต่ถามเรื่องราว เขาเดินมาหน้ากำแพงหินด้านข้างของประตู ยื่นมือออกไปดึงใบไม้และกิ่งไม้เลื้อยที่แน่นขนัด ในที่สุดก็มองเห็นตัวอักษรที่สลักอยู่บนแผ่นหินหนึ่งตัว คำนั้นคือ หลวง ตัวอักษรที่สลักลึกลงไป เคยมีร่องรอยของความสวยสดงดงาม แต่ถูกลมฝนกัดกร่อนมานานหลายปี จนทำให้สีจางไป ผิวแผ่นกำแพงยังมีสัญญาณว่าจะหลุดล่อนด้วยซ้ำ คิดถึงชื่อของสำนักแห่งนี้บนใบรายชื่อ เฉินฉางเซิงตกตะลึง เขาแน่ใจแล้วว่าคือที่นี่ เขาค่อนข้างงุนงง สำนักก่อนหน้านี้สามสี่แห่ง ล้วนมีชื่อเสียงที่สุดในผืนพิภพ และยังเป็นสำนักที่ดีเลิศที่สุดอีกด้วย เพราะเหตุใดสำนักแห่งนี้ถึงได้ตกอับเงียบเชียบวังเวงเช่นนี้ ขณะครุ่นคิดสงสัย มือของเขาก็ยังจับไม้เลื้อย ดึงพวกมันลงมา ดึงพวกมันลงมาเรื่อยๆ จึงมองเห็นตัวอักษรที่สอง คำว่า ศาสนา จากการกระทำนี้ แสดงให้เห็นว่าไม่มีคนทำความสะอาดมานานหลายปี เสียงครืดคราดครืดคราดดังขึ้น ไม้เลื้อยไถลทำให้ฝุ่นละอองคลุ้งไปทั่ว เฉินฉางเซิงถอยหลังหลายก้าวเพื่อไม่ให้ฝุ่นละอองจากไม้เลื้อยลอยมาถูกตัว ไม้เลื้อยร่วงหล่นลงบนพื้น ฝุ่นละอองค่อยๆจางหาย กำแพงหินราวกับไม่ได้เห็นเดือนเห็นตะวันมานานหลายปี ในที่สุดก็ปรากฏออกมาสู่โลกอีกครั้ง บนแผ่นหินกำแพงที่ลายพร้อยนั้น สลักอักษรสี่คำ สำนักศึกษาศาสนาหลวง ตัวอักษรที่สลักบนแผ่นหิน มีสีสันหลงเหลือไม่มากนัก ขณะที่มีฝุ่นสะสมเป็นเวลานาน ยังมีความรกครึ้มของใบไม้และกิ่งไม้เลื้อยนานปี อักษรสลักบางส่วนยังถูกลมฝนกัดกร่อนจนชำรุด ถ้าหากไม่เพ่งมองอย่างละเอียด คงจะดูออกยากเย็นว่าแท้ที่จริงแล้วอักษรไม่กี่คำนั้นคืออะไร เฉินฉางเซิงมองกำแพงหินด้วยความตกตะลึง ไม่เอ่ยสิ่งใดเป็นเวลานาน ความรู้สึกพ่ายแพ้และซึมเศร้าพลันก่อตัว จิตใจเต็มไปด้วยคำถาม น้อยมากที่เขาจะมีอารมณ์ดังเช่นตอนนี้ ใช่แล้ว ตอนนี้เขาอยากจะหันหลังกลับไปเหลือเกิน สำนักที่ชำรุดทรุดโทรมถึงเพียงนี้ แม้ว่าจะสอบเข้าได้ แล้วจะช่วยอะไรชีวิตของตนได้เล่า เขาแหงนหน้ามองท้องฟ้า ยังมีเวลา จึงตัดสินใจลองเข้าไปดู ลองเข้าไปดูสำนักที่ทรุดโทรมแห่งนี้ซะก่อน ถ้าหากไม่ไหวก็จะไปสำนักสุดท้ายในใบรายชื่อ มือของเขาผลักประตู ใช้พละกำลังเพียงน้อยนิดเท่านั้น เสียงแกรกดังขึ้นครั้งหนึ่ง หลายปีล่วงเลย ประตูของสำนักศาสนาหลวง ในที่สุดก็เปิดออกอีกครั้งหนึ่งแล้ว รถม้าของจวนขุนพลเทพตงอวี่จอดที่ด้านนอกของตรอกไป่ฮวา ม้าสีขาวที่อวดดีตัวนั้นแหงนศีรษะขึ้น รู้สึกเบื่อหน่ายยิ่งนัก ภายในรถม้า อารมณ์ของหญิงรับใช้อาวุโสไม่เหมือนกับอารมณ์เบื่อหน่ายของเจ้าม้า ดวงตาของนางเต็มไปด้วยความไม่เข้าใจและงงงัน กล่าวพึมพำกับตนเอง เหตุใดจึงมาที่นี่ นางย่อมรู้ ด้านในของตรอกไป่ฮวาคือสำนักที่ร่วงโรยเหี่ยวเฉามานานแล้ว เด็กหนุ่มคนนั้นชำนาญในการทำให้ผู้คนแปลกประหลาดใจยิ่งนัก และนางก็ไม่กล้าดูแคลน นิ้วมือเคาะขอบหน้าต่างเบาๆ เป็นสัญญาณให้ม้าขาวลากรถเข้าไป ทันใดนั้นก็พลันมีรถคันหนึ่งเคลื่อนขึ้นมาจากทางลาดเอียงด้านหลัง ขวางกั้นด้านหน้ารถม้าของนาง ตรอกไป่ฮวาแคบอย่างยิ่ง สามารถให้รถม้าคันหนึ่งแล่นไปได้เท่านั้น เดิมทีรถม้าของจวนขุนพลเทพก็เข้าไปได้ยากยิ่งอยู่แล้ว หญิงรับใช้อาวุโสขมวดคิ้วเล็กน้อย นางย่อมไม่รู้สึกยินดี แต่ก็คิดว่าสถานที่แห่งนี้อยู่ใกล้กับพระราชวัง ดังนั้นไม่ควรที่จะสั่งฝ่ายตรงข้ามให้หลีกทางในทันที รถคันนั้นจู่ๆก็โผล่มา ทั้งเล็กทั้งเตี้ยดูโกโรโกโส ม่านรถเป็นสีน้ำเงิน สัตว์ที่ลากรถของฝ่ายตรงข้ามก็ทั้งเล็กทั้งเตี้ย เส้นขนสีดำขลับ ดูคล้ายกับลา หญิงรับใช้อาวุโสตกตะลึง ในใจคิดเยาะหยัน เมืองจิงตูแห่งนี้ คาดไม่ถึงว่ายังคงมีคนใช้รถลา ช่างน่าเวทนายิ่งนัก หญิงรับใช้อาวุโสยังไม่ทันเกิดโทสะ ม้าขาวกลับทนไม่ได้ มันมีสายเลือดของอาชาเขาเดียว ไฉนจะยินยอมให้ลาดำตัวหนึ่งมากีดขวางหน้าตน มันโกรธเคืองพลางแหงนศีรษะขึ้น ปรารถนาจะร้องขู่ขวัญ แต่เวลานี้เอง สัตว์ที่อยู่ด้านหน้าของรถม้าสีน้ำเงินคันนั้น ค่อยๆหันมา จ้องมองมันแวบหนึ่ง ไม่ใช่ลา นั่นคือแพะดำที่ทั้งร่างดำปลอบดังอเวจีทมิฬ ขนสีดำเรียบลื่นดุจผ้าแพร ชัดเจนอย่างยิ่งว่าไม่ใช่สัตว์ธรรมดา สิ่งที่ยากต่อการจินตนาการคือ แววตาคู่นั้นของมัน ช่างเยือกเย็นลึกล้ำ ราวกับสัตว์เทวะที่อยู่เหนือมวลเมฆ หากกล่าวว่าม้าขาวสูงศักดิ์เพราะมีสายเลือดของอาชาเขาเดียว ถ้าอย่างนั้นแพะดำตัวนี้ก็สูงศักดิ์ด้วยจิตใจของมันเอง ม้าขาวตรงหน้าเป็นเปรียบดั่งเด็กน้อยดื้อรั้นที่มีอารมณ์หุนหันพลันแล่น ขณะที่แพะดำกลับอยู่ในพระราชวังไม่เคยเปรอะเปื้อนฝุ่นละออง ราวกับเชื้อพระวงศ์อยู่เหนือผู้ใด แพะดำตัวนั้นมองม้าขาวแวบหนึ่ง ม้าขาวที่เตรียมจะส่งเสียงร้องด้วยความโมโหอย่างยิ่งพริบตานั้น มันพลันนิ่งงัน ความหวาดกลัวในดวงตาพรั่งพรูออกมาอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ขาหน้าไร้เรี่ยวแรง ไม่สามารถที่จะประคับประคองร่างกายที่ใหญ่โตของมัน หัวเข่างอโง้งเสียการทรงตัวล้มลง ร่างกายสั่นเทาไปทั้งตัว ไม่กล้าที่จะลุกขึ้น คล้ายกับกำลังทำความเคารพแพะดำตัวนั้น หญิงรับใช้อาวุโสก้าวออกจากประทุนรถ จ้องมองม้าขาวที่กำลังหมอบราบกับพื้นด้วยร่างกายที่สั่นเทา ในใจคิดว่า ม้าตัวนี้เป็นลูกของม้าประจำตัวขุนพลเทพผู้ยิ่งใหญ่ แต่ไหนแต่ไรมาโอหังอวดดี ไม่รู้ว่าเพราะเหตุใดจึงเปลี่ยนเป็นอ่อนแอเช่นนี้ เมื่อนางหันไปมองแพะดำตัวนั้น ทันใดก็คิดถึงเรื่องหนึ่งขึ้นมาได้ จ้องมองไปยังรถม้าสีน้ำเงินอีกครั้ง แววตาแปรเปลี่ยนเป็นหวาดกลัวแล้ว นางคุกเข่าลงอย่างรวดเร็ว ทำความเคารพต่อรถม้าสีน้ำเงินไม่กล้าเอ่ยสิ่งใด เสียงชราเสียงหนึ่งลอดออกมาจากรถผ้าสีน้ำเงิน ข้าปรารถนาจะเข้าไปก่อน แม่เฒ่าฮวามีความคิดเห็นเช่นไร ได้ยินเสียงที่เปล่งออกมานั้น หญิงรับใช้อาวุโสไม่อาจสงบจิตสงบใจได้อีก คนที่มาไม่ใช่แม่นางท่านนั้น แต่คือหญิงรับใช้อาวุโสข้างกายแม่นาง ส่วนสาเหตุว่าเพราะอะไรอีกฝ่ายถึงรู้ว่าตนแซ่ฮวา อีกทั้งตอนที่อยู่จวนขุนพลเทพนางถูกเรียกว่าแม่เฒ่านั้น นางไม่ปรารถนาที่จะใคร่ครวญ ด้วยเพราะการที่อีกฝ่ายรู้ทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นเรื่องที่สมเหตุสมผล ในรถผ้าสีน้ำเงิน คือหญิงรับใช้อาวุโสท่านหนึ่ง เป็นหญิงรับใช้ที่มีชื่อเสียงที่สุดในเมืองติงตู เหล่าเชื้อพระวงศ์ ขุนนาง แม่ทัพ ที่ได้ยินชื่อต่างก็กลัวเกรง ต่างต้องยิ้มแย้มให้แก่หญิงรับใช้อาวุโสผู้นี้ และตัวนางจะนับเป็นอะไรได้เล่า แม่เฒ่าฮวาเอ่ยสิ่งใดกัน ข้าน้อยก่อนหน้านี้จำไม่ได้ ต้องใคร่ครวญเป็นเวลานาน จึงไม่ได้ทำความเคารพทันที แม่เฒ่าโปรดให้อภัย หญิงรับใช้อาวุโสเอ่ยออกมาด้วยเสียงสั่นเทา นางก่อนหน้านี้ไม่ได้เอ่ยวาจาในเชิงว่ากล่าว ตอนนี้กลายเป็นเรื่องที่น่ายินดีโดยไม่ได้คาดคิด แม้แต่จะเป็นเช่นนี้ นางยังไม่กล้าปกปิดเจตนาร้ายที่ปรากฏในความคิด เพราะสิ่งที่เล่าขานกันมาเมื่ออยู่ต่อหน้าแพะดำตัวนั้น การปกปิดใดๆก็คือการรนหาที่ตาย อีกทั้งนางยังชัดเจนด้วยว่ามีเพียงวิธีนี้เท่านั้นที่จะทำให้หญิงรับใช้อาวุโสผู้นี้พึงพอใจ ถ้าหากว่าไม่เป็นเพราะจวนขุนพลเทพตงอวี่กับแม่นางท่านนั้นไปมาหาสู่กันอย่างใกล้ชิดแต่ไหนแต่ไร ตอนนี้แม้แต่การอธิบายนางก็ยังไม่กล้า คงได้แต่ตัดแขนข้างขวาของตนเองเพื่อขออภัยโทษแล้ว ผู้ที่อยู่ในรถผ้าสีน้ำเงินกล่าวถาม เจ้ามาดูเด็กหนุ่มคนนั้นหรือ หญิงรับใช้อาวุโสไม่กล้าแหงนหน้าขึ้นมา ตอบด้วยเสียงเคารพนบนอบ เป็นที่แน่นอนแล้วว่าแม่นางที่อยู่ในพระราชวังท่านนั้น ที่จริงแล้ว รู้เรื่องราวนี้มาตลอด จากวันนี้เป็นต้นไปไม่ต้องติดตามดูแล้ว หญิงรับใช้อาวุโสตกตะลึง ก้มศีรษะลงกว่าเดิม เสียงสั่นเทาขณะกล่าวว่า เอ่อ แม่เฒ่าโปรดอธิบาย น้ำเสียงอีกฝ่ายไม่มีความรู้สึกใดๆ ข้าทำสิ่งใดจะต้องอธิบายต่อเจ้าด้วยหรือ แม่เฒ่าฮวาสะเทือนอารมณ์มิกล้ากล่าวสิ่งใดอีก แพะดำตัวนั้นมองนางแวบหนึ่ง จากนั้นหันหน้ากลับ แล้วลากรถผ้าสีน้ำเงินคันเล็กๆ มุ่งเข้าไปในตรอกไปฮวา จนกระทั่งผ่านพ้นไปเป็นเวลานาน หญิงรับใช้อาวุโสถึงกล้าเงยศีรษะขึ้น แต่ใบหน้ายังคงขาวซีดเช่นเดิม คนในรถผ้าสีน้ำเงินเมื่อทำสิ่งใดย่อมไม่ปรารถนาที่จะอธิบายกับผู้คน ถึงแม้ฝ่ายตรงข้ามจะเป็นจวนขุนพลเทพก็ตาม เพราะนางคือหญิงรับใช้อาวุโส ข้างกายของแม่นางโม่อวี่ ดูจากสิ่งปลูกสร้างที่อยู่ในสำนักศาสนาหลวง สามารถมองเห็นความเจริญรุ่งเรืองในกาลก่อนได้อย่างเลือนลาง เพียงแต่ตอนนี้แปรเปลี่ยนเป็นทรุดโทรม ไม่มีกลิ่นอายของผู้คน เฉินฉางเซิงยืนอยู่ที่ริมทะเลสาบ จ้องมองหญ้าป่าที่เติบโตอย่างรวดเร็วใต้เท้าของตน นิ่งเงียบไม่เอ่ยสิ่งใดๆ ก่อนหน้าที่เขาจะตัดสินใจเข้ามาดู ก็เพราะจำได้ว่าในตำราบันทึกเกี่ยวกับสำนักศาสนาหลวงแห่งนี้ การที่สามารถนำคำว่าศาสนาหลวงมาเป็นส่วนประกอบของชื่อสำนักได้ เป็นธรรมดาที่สำนักแห่งนี้จะมีประวัติยาวนาน เคยเกรียงไกรไม่มีผู้ใดเปรียบ สั่งสอนลูกศิษย์มานับไม่ถ้วน เพียงแต่ตอนนี้เพราะเหตุใดถึงกลายเป็นเช่นนี้เล่า น้ำในทะเลสาบกระเพื่อมเบาๆ เงียบเชียบ ไร้เสียงใดๆ ท่ามกลางสิ่งปลูกสร้างอันเก่าแก่ กลับไม่มีใครแม้แต่สักคนเดียว เขางงงวยในหลายๆสิ่ง แต่ไม่รู้ว่าจะถามผู้ใด เวลานี้เองมีเสียงดังมาจากด้านหลัง เขาหันไปมอง พบแพะตัวหนึ่ง เป็นแพะสีดำสนิท ชวนให้ผู้คนรู้สึกแปลกประหลาด หากเป็นคนธรรมดาเมื่ออยู่ในบรรยากาศที่เงียบเชียบไร้ชีวิตชีวา พบเจอกับแพะดำเช่นนี้ก็คงจะหวาดกลัว อย่างน้อยก็คงจะเดินหนี แต่เฉินฉางเซิงไม่เป็นเช่นนั้น เขาชอบแพะดำตัวนี้อย่างยิ่ง เพราะมันสะอาดสะอ้านเหมือนกับเขา เขาเด็ดหญ้าจำนวนหนึ่งจากริมทะเลสาบ หยิบผ้าเช็ดหน้าออกมาจากแขนเสื้อ เช็ดน้ำค้างที่เกาะตามหญ้าให้สะอาดสะอ้าน ยื่นไปตรงหน้าแพะตัวนั้น แพะดำจ้องมองเขาอย่างเงียบๆ เอียงหัวไปมา ดูเหมือนจะหงนงงงวย ราวกับว่าไม่รู้ว่าเขาอยากจะทำสิ่งใด แต่ไหนแต่ไรมาไม่เคยมีผู้ใดป้อนแพะดำตัวนี้ด้วยหญ้า ไม่ว่าจะเป็นองค์ชายเฉินหลิวหรือว่าองค์รัชทายาทก็มิกล้าจะป้อนหญ้าให้กับมัน ผู้คนในวังล้วนแต่รู้ว่ามันกินเพียงผลไม้ที่แม่นางโม่อวี่เก็บด้วยมือของนางเองเท่านั้น กินสิ ไม่มีน้ำค้าง ท้องไม่เสียหรอก เฉินฉางเซิงจ้องมองแพะดำ แกว่งหญ้าสีเขียวในมือไปมาพลางกล่าวอย่างจริงจัง แพะดำเข้าใจความหมายของเด็กหนุ่มคนนี้แล้ว แววตาแปรเปลี่ยน เหมือนมันพบเจอกับคนโง่เขลาคนหนึ่ง เฉินฉางเซิงไฉนเลยจะเข้าใจ ยังคงแกว่งหญ้าในมือไปมาเช่นเดิม แพะดำรู้สึกเบื่อหน่าย แต่ไม่รู้ว่าเพราะเหตุใดมันจึงรู้สึกว่ากลิ่นอายของเด็กหนุ่มคนนี้ทำให้มันชื่นชม มันลังเลชั่วครู่ ในที่สุดจึงเดินไปข้างหน้าหนึ่งก้าว ก้มหัวลงเล็กน้อยอย่างหยั่งเชิง คาบหญ้าในมือของเฉินฉางเซิงมาจำนวนหนึ่ง แล้วค่อยๆเคี้ยว ไม่ไกลออกไป ใต้ต้นไม้ใหญ่ มีหญิงชรานางหนึ่ง มือถือไม้เท้าที่ทำจากต้นหวงหยาง กำลังจ้องมองภาพที่อยู่ตรงเบื้องหน้า ริ้วรอยบนใบหน้าสั่นเทาเล็กน้อย ประหนึ่งต้นหญ้าที่โดนลมพัดผ่าน แม้แต่ภาพตอนที่อัครมเหสีองค์ก่อนเอาผ้าอุดปากอุดจมูกองค์รัชทายาทในปีนั้น ก็ยังไม่ทำให้นางตกตะลึงได้เช่นนี้